ปัญหาสุขภาพคนวัยทำงานอย่างหมวยนะคะ ชอบใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ ทานอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ พักผ่อนไม่เพียงพอ จนลืมดูแลตัวเองค่ะ สิ่งเหล่านี้ส่งผลเสียต่อสุขภาพของเรามาก เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆ ทำให้ร่างกายไม่แข็งแรง อ่อนเพลีย นอนหลับไม่สนิท เครียดสะสมจากที่ทำงานและการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในร่างกายของเราด้วยค่ะ หมวยเลยเลือกเบญจคุณห้าโกให้เขาดูแลค่ะ เพราะมีส่วนผสมของสมุนไพรแท้ มีเห็ดหลินจือและถั่งเช่า ทำให้ร่างกายแข็งแรง เพราะมีสารสกัดเข้มข้นถึง สิบ เท่าจากสมุนไพรแท้ หมวยเลยเลือกเบญจคุณห้าโกเป็นคนดูแลสุขภาพหมวยค่ะ ตั้งแต่ทานไปนะคะ นอนหลับง่ายขึ้น นอนหลับสนิท นอนเต็มอิ่มทุกวันเลยค่ะ
สอบถามสั่งซื้อสินค้า คุณลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ แล้วทักไลน์มาสั่งซื้อได้เลยจ้า ส่งฟรีทั่วไทยจ้า ถ้าลูกค้าอยู่ต่างประเทศ จัดส่งได้จ้า มีค่าจัดส่งตามระยะทาง ขอบพระคุณมากๆจ้า